สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบชัยบดินทร์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ TW ขนาด 12 มิล หรือว่าเบอร์ 2 ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะสีสันแล้วก็ลวดลายในรูปแบบนี้นะคะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นริบบิ้นแบบไหนนะคะ ตรงนี้ก็ตามชอบกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 39 นิ้วจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 5 เซนติเมตรค่ะ แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้น เหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 จากนั้นนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 สุดท้ายเส้นที่ 4 คล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 จากนั้นดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะฐาน 4 ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุมนะคะ เริ่มต้นการทำมุมที่ 1 จะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่ 2 ฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน เส้นที่ 3 ด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้าย เส้นที่ 4 ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด 5 เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่ 1 ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะนำมาทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับ เส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับ เส้นที่ 3 สุดท้ายเส้นที่ 5 ทับ เส้นที่ 4 เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง 5 เส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่อยู่ด้านบนตรงนี้ เราจะสลับริบบิ้นลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบ 3 เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไป และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 3 เส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนตรงนี้ก็จะเหลือ 5 เส้นเหมือนเดิม จากนั้นเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียง 4 เส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไป จากนั้น 4 เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่ 1 ในการสอดค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ยกปลายสอดเก็บเข้าไปค่ะ และเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่ 2 ในการสอดค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมเลย สุดท้ายเส้นที่ 4 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆจับมาเลยนะคะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายนะคะ เริ่มต้นการนับ เส้นที่1 เส้นที่2 และเส้นที่3 พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5เส้น ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้าย เส้นที่3ค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ เส้นที่4ค่ะ และสุดท้ายเส้นที่5ก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายอีกเช่นเดิม และเมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง5เส้นแล้วนะคะต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน3เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆนะคะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ ยกปลายสอดเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นนะคะ และสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมแล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับเลยค่ะ สุดท้ายเส้นที่3ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น และสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำเหรียญมาเลยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะใส่เหรียญได้ทุกขนาดค่ะ ให้เพื่อนๆสอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมหมุนวนไปนะคะ จนกว่าจะได้ระยะกลีบที่เท่ากันเพื่อความสวยงามของดอกค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน4เส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เป็นการสอดเก็บในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะจากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบดอกกุหลาบตรงกลางในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่1ค่ะ เพื่อนๆหยิบมาเลยนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลีบทรงกรวยแหลม และต่อไปนะคะ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องที่3ทางด้านขวา แนวเส้นนี้นะคะ คือแนวเส้นที่ปาทำ จากนั้นเรานับไปอีก3ช่องทางด้านขวามือ ช่องที่1 ช่องที่2 และช่องที่3 ยกปลายสอดเก็บเข้าไปค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วให้เพื่อนๆดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะเนี่ยค่ะก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะเราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วจับสลิปบิ้นวน คล้องทับ เส้นที่ทำไปแล้ว จากนั้นจับสลิปบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ แล้วยกปลายสอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่เราทำไปแล้วจากนั้นก็สอดเข้าไป ด้านในห่วงนะคะเป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นโทษทีค่ะเป็นการสอดเข้าไปตรงช่องที่3ทางด้านขวามืออีกเหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่ยกปลายเข้าไปในห่วงของเส้นที่เราทำไปล่าสุดนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแนวเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนกันวนไปเรื่อยๆค่ะแบบนี้นะคะ เส้นต่อๆไปก็เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นวนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้วแล้วก็จับปลายเส้นโค้งคว่ำลงจากนั้นก็ยกปลายสอดเก็บเข้าไปในห่วงค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปตรงช่องที่3ทางด้านขวามืออีกเช่นเดิมค่ะ ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทุกเส้นเลย เพื่อนๆจะมีวิธีการจับในลักษณะไหนก็ได้นะคะเอาตามที่เราถนัดได้เลยค่ะ วนซ้อนทับเส้นที่ทำไปแล้วเรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ทำในลักษณะนี้จะทำให้แนวเส้นที่เราสอดเข้าไปนะคะดึงให้กระชับได้ยากค่ะถ้าเราทำในลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะดึงง่ายแล้วก็กลีบดูสวยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมหมุนวนไปค่ะให้ได้ระยะกลีบที่เท่ากันค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบด้านข้างในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่1นะคะ เพื่อนๆหยิบมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ ให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของกลางเส้นนะคะ ยกมุมโค้งขึ้นด้านบนในรูปแบบนี้ จากนั้นนะคะ ยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านซ้าย อันนี้คือช่องที่1จากนั้นช่องที่2ทางด้านซ้ายมือเราก็ยกปลายสอดเก็บเข้าไป แล้วก็บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกเท่านั้นนะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ นะคะ เราก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้น ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับตรงส่วนของกลางเส้นนะคะ ยกขึ้นด้านบนอีกเหมือนเดิม แล้วก็ยกปลายสอดเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านซ้ายอีกเหมือนกันค่ะ บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันอีกเช่นเดิมค่ะ และประกอบเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของเส้นสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆยกปลายสอดเข้าไปในห่วงของเส้นที่1นะคะ ที่เราทำไปแล้ว นะคะ แต่ว่าช่องในการสอดก็เป็นช่องที่2ทางด้านซ้ายเหมือนเดิมเลยค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ จากนั้นค่ะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆตรงส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะคะ เพื่อนๆยกปุ่มปลายเส้นนะคะ ยกขึ้นด้านบนเพียงแค่เบามือก่อนค่ะ จากนั้นเส้นที่1ที่อยู่ฝั่งตัวเราให้เพื่อนๆหยิบมา1เส้นค่ะ แล้วก็จับปลายเส้น โค้ง ปลายพลิกหงายขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ปลายชี้ไปทางด้านซ้ายในรูปแบบนี้ จากนั้นเพื่อนๆสังเกตนะคะ แนวเส้นนี้นะคะ คือแนวเส้นที่เราทำ จากนั้นสอดเข้าไปตรงช่องที่1ทางด้านขวามือ จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำอยู่เลยค่ะ สอดเข้าไปให้อยู่ด้านบนเส้นที่อยู่ฝั่งขวาตรงนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นบังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกค่ะ แนวเส้นนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในลักษณะนี้เลย และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆค่ะ จับเส้นทางด้านขวามือเส้นต่อไป จับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น ให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้าย แล้วก็สอดเก็บเข้าไปตรง ฝั่งขวานะคะ ติดกับเส้นที่เราทำเลย แล้วก็บังคับปลายเส้นให้โผล่ออกมาด้านนอกค่ะ และดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยนะคะ ค่ะและเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ